พี่โอมหมดยังพี่โอม
อะไร ฮะ
พี่โอม
อะไร โทรศัพท์ตังหมด พ่อบอกมาเดี๋ยวมาวันเสาร์
จริงป่ะ
จริง
โทรหาพ่อผมให้บ้าง
ฮะ
โทรหาพ่อให้บ้างดิ
โทรหาบอกไง
บอกว่า ก็จะมา ไอ้นี่ด้วย ซื้อขนมมาฝากด้วยของเนี้ย
เดี๋ยวเขาไปรับแกวันเสาร์
แล้วมาทำอะไร
ลาออก
ไม่รอ
ไม่ใช่รับไปต่อยวันที่28 29วันที่ 29รับไปต่อยวันที่29ฮะ
ถ่ายไปทำอะไร
มันสั่งให้ถ่าย มันสั่งให้ถ่าย
พี่ถ้าเราเล่น Facebook ไหมเราจะรู้ไหมคนไหนออนไลน์คนไหนไม่ออนไลน์
ถ่ายไปลงเฟซเลย
ผู้รู้
ว่า
ก็เข้าดูทางแถบดิมันบางคนมันก็ปิดออนไลน์
พี่อย่าลืมนะเอาชื่อเล่นผมแล้วก็
เออ
รหัสผ่าน
เออ
เบอร์ผม
เออ
มีเบอร์ผมไหม
ฮะ
มีเบอร์ผมไหม
มีไม่มี
087 162
นี่กูจะถ่ายวิดีโออย่าเพิ่งยุ่งแป๊บนึง
7340
เดี๋ยวค่อยเอา
รีบต่อยอ่ะ หยุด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  เอาลงดิสได้เนี่ย